ช่วงนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคมใกล้ถึงวันแม่แล้ว แต่ว่าถ้าจะพูดถึงวันแม่นี่เด่นมากเลยนะท่านทั้งหลาย แม้กระทั่งวันพ่อนี่ ยังอธิบายยังพูดถึงพระคุณแม่มากเลยนะวันแม่นี่จะเด่นมากเลย อืม จะเด่นมากเลย อืม อาตมาก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว <coughs> แต่แต่ว่าสำหรับอาตมานี่มีวันแม่ทุกวัน ท่านทั้งหลาย มีวันแม่ทุกวัน ไม่ใช่ตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหานะมีทุกวันระลึกถึงท่านทุกวันสวดมนต์ไหว้พระ ก็อธิษฐานถึงแม่อยู่ตลอดอธิษฐานถึงพ่ออยู่ตลอดให้ท่านได้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรภาวนา อธิษฐานถึงตลอดเป็นการตอบแทนพระคุณของท่าน เรียกว่าเลี้ยงใจท่าน อาตมามาอยู่แบบนี้นะอยู่ในผ้าเหลืองนี่เป็นลูกชาวบ้านมาบวชเป็นคนธรรมดามาบวชไม่ได้มีอะไรนะ อืมอย่าเห็นว่าอาตมามีนู่นมีนั่นมีนี่นะ อาตมาก็ไม่ได้ใช่คนร่ำคนรวยนะที่มาบวชนะ อืมเป็นคนฐานะพอดีพอปานกลางนี่แหละเป็นลูกชาวบ้านมาบวช ไม่ได้มีวิเศษวิโสอะไรดอกอืม พอมาบวชแล้วก็เลี้ยงจิตเลี้ยงใจท่าน อธิษฐานถึงท่านอยู่ทุกวันวันแม่ทุกวันนะสำหรับตัวอาตมาแล้ว อืม อธิษฐานทุกวัน แต่ว่าไม่ได้ไปหาท่านก็อาศัยนี่แหละ การสื่อสารนี่แหละโทรไปอำนวยอวยพรอวยชัยให้ท่าน ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนอะไรประมาณนี้แหละเป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานเด้ออยู่โดนๆเด้อ ให้ได้สร้างบารมีไปโดนๆเด้อ บางทีก็พูดนานๆไม่ได้อยากจะพูดนานๆอืมพูดไพเราะสนอหูพูดยังไงก็ได้ให้ท่าน มีความสุขนะอยากจะพูดนานๆแต่ว่ามันพูดไม่ได้ท่านทั้งหลาย มันแน่นอยู่ในลำคอนี่ บางทีน้ำตามันก็ไหลออกเองนะ เราไม่ใช่ว่าเราร้องไห้หรอกมันเป็นความปลื้มปิติยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกในตอนนั้นนะอาตมายังเป็นอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะ มันจะเป็นเรื่องของสังขารเลยเนี่ย อืม ท่านดีใจท่านสบายใจมากเลยว่างั้น อืมแต่ว่าพ่อแม่อาตมาขออันหนึ่งอยู่นะ ท่านทั้งหลายรู้ไหมอันนี้อาตมาไม่เคยพูดให้ใครฟังนะ ก็ว่าไม่เคยก็เคยหรอกนะ แต่ก็จำไม่ค่อยได้นานแล้ว ท่านขออะไรรู้จักไหมท่านทั้งหลายพ่อแม่ของอาตมาไม่ได้ขออะไรนะ ขอให้อาตมาว่าบวชไปโดนๆเด้ออย่าสึกเด้อว่างั้น ท่านขอคำนี้แหละ อืมอาตมาก็เลยคิดว่าโอ้ยมันจะบวชได้ไหมเนาะว่างั้น อืม บวชเป็นสามเณรตั้งแต่เป็นสามเณรก็แปดปีแล้วเด้ ออกบวชตั้งแต่อายุสิบสามปีถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นสามเณรก็ประมาณแปดปีนี่แหละมั้งเนาะ อืมแล้วก็มาเป็นพระอีกหลายปีดอก พรรษาตอนนี้ก็อยู่ในขั้น เรียกว่าเถระแล้วล่ะท่านทั้งหลายที่เคยเข้าวัดเข้าวาอาจจะรู้จักดี ถ้าคำว่าเถระเถระเนี่ยพรรษาก็อยู่ในตอนนี้แหละ อืม อืมบวชจะสึกเด้อท่านไม่ได้ขออะไรอาตมาโอ้ยขอมาขอแนวยากแท้ว่าท่านเนาะ คือบ่ขออันอื่นเนาะว่าอย่างนั้นอืม อาตมาก็ทำให้ท่านนะเป็นการตอบแทนพระคุณของท่าน ท่านขออะไรมาถ้าว่ามันดีก็ทำให้นะ อืมพ่อแม่ไม่ใช่ธรรมดานะอธิษฐานถึงท่านเนี่ยสำเร็จนะ อืม บางทีอาตมาก็พูดเล่นๆ <laughs> กับท่านอยู่หรอกท่านอธิษฐานให้ก็สำเร็จจริงๆท่านทั้งหลาย อืม อืมแม่ท่านอวยพรอันนี้ให้ให้น้อยท่าน อธิษฐานอันนี้ให้น้อยขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จนะ ท่านอธิษฐานให้ท่านพูดให้นิดนึงก็สำเร็จจริงๆนะท่านทั้งหลายโอ้วิเศษมากเลยพรของพ่อของแม่นี่ไม่ใช่ธรรมดาท่านทั้งหลาย อืมวิเศษมากเลย นี่บ่ว่าพระอรหันต์ในบ้านพระอรหันต์ในบ้านนี่เนาะ อืมเป็นพระอรหันต์ของของลูกของหลานนี่เนาะโอ้ย บุญหลายเด้ อืมถ้าไม่อยากตกนรกนี่ไม่ยากหรอกท่านทั้งหลาย <laughs> อืมขอขมาลาโทษท่านนะดีโลดขอศีลขอพรท่านน่ะดีโลด อืมเว้าน้ำมนต์ม้วนเฮ็ดน้ำพอน้ำแม่ดีๆนะอืม อืม ดีโลดไม่ใช่ว่าไม่ดี อืมแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคนเรามันหลายภพหลายชาตินะท่านทั้งหลายตายเกิดตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ย หลายภพหลายชาตินะไม่รู้ว่าไปสร้างอะไรมามาก สร้างบุญสร้างบาปสร้างอะไรมาเราก็ไม่รู้นะเราระลึกชาติไม่ได้ไม่ได้มีญาณอย่างรู้ระลึกชาติตนเองได้ อืม อืม แต่ แต่ว่า อืม แต่ว่าขอพูดเล่นๆนะ อาตมาเนี่ยระลึกชาติชั่วได้นะ ชาติชั่วนะเข้าใจไหม <laughs> ถ้าเคยทำไม่ดีมานะชาติชั่วอาตมาเรียกระลึกได้นะ อืมแต่ว่าก็ออกบวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรท่านทั้งหลายบางคนอยากจะรู้จักประวัติอาตมา ออกบวชมาตั้งแต่อายุสิบสามปีนี่แหละนึกชอบในผ้าเหลืองมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว อืมบางทีตั้งแต่อาตมาเป็นเด็กก็เอาผ้าเหลืองๆนี่มาคลุมตัวนะ เอามาคลุมตัวผ้านะผ้าขนหนูธรรมดาที่พ่อเอาไว้เวลาท่านอาบน้ำทำอะไรนะเราเอามาโปกตัว <coughs> แล้วก็ สวดมนต์เหมือนกับพระนะแต่ก่อนอาตมา อืม สวดมนต์เหมือนกับพระยังมาคิดดูอยู่ว่าโอ้ยเราเป็นบ้าบ่เราสติไม่ดีบ่ฮะ ทำไมเราถึงนึกชอบแบบนี้เนาะเราผิดกันกับเด็กน้อยธรรมดาแล้วก็ไม่ไม่ชอบเล่นกับคนอายุเท่ากันด้วยชอบไปหาคนแก่ บางทีก็ไปเคี้ยวหมากกับยายอะไรประมาณนี้อาตมาจะชอบวัดวาอารามได้ยินเสียงสวดมนต์นี่โอ้ย อืมไพเราะจังเลย เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเดินบิณฑบาตตอนตอนอาตมาเป็นเด็กเป็นโยมนะมันไม่รู้อะไรหรอกแต่ว่าสวยงามมากเห็นผ้าเหลืองก็สวยเห็นอะไรก็สวยประมาณนี้ได้ยินเสียงสวดมนต์เนี่ยโอ้ย อืมแล้วคิดว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นเหมือนกับท่านนะคำว่าอยากจะเป็นเหมือนกับท่านอยากจะเป็นลูกเป็นเป็นพระเป็นเณรเนี่ยนะมีความอยากตอนนั้น อยากมากเลยแต่ว่าอายุยังไม่ถึงตอนตัวน้อยๆนั่น ชอบมากเลย มันชอบนะคนเรานะ ชอบอะไรก็ได้นะนะบางที <laughs> มีความรู้สึกแบบนั้น พอมาบวชนี่ก็ก็ดีแหละเพราะว่าได้แม่ดีได้พ่อดี แม่เป็นคนสัมมาทิฏฐิพ่อเป็นคนสัมมาทิฏฐิ พ่อแม่มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา พ่อแม่ให้ทานรักษาศีลภาวนาพ่อแม่ ให้ลูกทำแต่คุณงามความดีถ้าวันพระวันเจ้าเนี่ย พ่อแม่อาตมาจะบอกอาตมาเลยนะเก็บดอกไม้ขึ้นหิ้งพระเด้อลูกเอ้ยว่า กราบพระก่อนนอนเด้อลูกเอ้ยกราบบอกกราบหมอนก่อนกราบหัวบ่นอนก่อนผีจังบ่มากวนว่าหั่นผีจังบ่หลอกว่าหั่นเพิ่นตัวเฮา เราก็ทำอยู่นะผีจังบ่มาหลอกว่าหั่น อืมนี่แหละใครทำกับพ่อกับแม่มีความเจริญรุ่งเรือง <coughs> อาตมาก็ไม่ได้คิดว่าอาตมาเจริญอะไรนะไม่ได้คิดว่าอาตมาเด่นดังอะไรนะแต่คิดว่าเป็นพรของพ่อของแม่ที่อาตมาอยู่ได้ทุกวันนี้ เป็นพรของพ่อของแม่ท่านอธิษฐานให้ ไปหาท่านเวลาใดท่านก็ว่าโอ้ให้เจริญรุ่งเรืองเด้ออยู่ในผ้าเหลืองโดนๆเด้อว่าท่าน ให้ได้เป็น ให้ได้เป็นครูเป็นบาคนเด้อให้ได้เป็นครูบาอาจารย์คนเด้อท่านอธิษฐานให้มีแต่สิ่งที่ดีที่งามพอเราได้ยินเราโอ้ยเรามีความสุขมากเลยเวลาใดที่เราได้เข้าใกล้ท่าน ผู้มีพระคุณทั้งหลาย แต่ว่าอย่าลืมนะถ้าสร้างบาปสร้างกรรมกับท่านนี่บาปมหันกรรมมหันนะท่านทั้งหลาย อืมจะทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกินนะไม่มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ไปได้นะถ้าทำกับสองท่านนี่บิดามารดานี่ท่านเป็นผู้มีคุณมากเลย อืม อืมในยุคนี้สมัยนี้บางที่อาตมาก็น่าสงสารผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะสงสารมากเลยตอนนี้ อืม น่าสงสารเป็นกรรมเป็นเวรอะไรหนอ มีอยู่อาตมาฟังข่าวมีเด็กคนหนึ่งเรียนหนังสือเก่งเก่ง อืม เรียนหนังสือเก่งเก่งเรียนเก่งมากเลย อืม แต่ว่าไม่มีคุณธรรมเด็กคนนั้น เรียนหนังสือนี่เรียกว่าสอบได้ที่หนึ่งตลอดเลย อืมเป็นเด็กผู้ชาย แต่เขาไม่มีคุณธรรมเก่งแต่ไม่มีคุณธรรมนั่นนะเข้าใจไหมท่านทั้งหลาย อืม เรียนหนังสือแล้วไม่นานก็ไปติดยา ติดยาเรียบร้อยแล้วเมายา เมายาบ้า เมายาบ้าเมายาบ้าแล้วก็มามาบ้านมานั้น แม่กำลังทำกับข้าวทำอาหารอยู่หรอแม่กำลังทำ อืมหมาทำไมหอนเนาะ หมาทำไมเห่าหอนแรงจังวะวันนี้เอ้ามันเป็นเรื่องของมันเนาะหมามันก็ต้องหอนเนาะเนาะ หมามันก็ต้องเห่าเนาะมันหน้าที่ของมัน อืมส่วนหน้าที่ของอาตมา <laughs> ไม่หอนหรอก <laughs> อาตมาจะพูดให้ฟัง <laughs> อืม นั่นแหละเอาพูดถึงเรื่องคนเก่งแต่ว่าไม่มีคุณธรรมเนาะเด็กคนผู้ชายคนนี้สอบได้ที่หนึ่งตลอดท่านทั้งหลาย สอบได้ที่หนึ่งตลอดแต่ว่าไม่มีคุณธรรม อืม ไปติดยาแล้วก็ดมกาวบ้างวันนั้นเมากาวเมายาบ้า มาถึงบ้านแม่กำลังทำกับข้าวอยู่แม่กำลังทำอาหารแม่กำลังทำ น่าจะเป็นแกงปลาแกงจืดนี่แหละ มาถึงบ้านแล้วก็มาถามแม่ว่าได้ยังกินวะหันได้อะไรกินว่างั้น แม่ก็บอกว่าได้แกงปลาแกงจืดว่าหัน ได้แกงปลาได้แกงจืดนี่แหละลูกทำไว้ให้ลูกนั่นแหละ อืมลูกคงจะหิวนะว่างั้นหิวอยู่ว่าหันลูกว่าหิวอยู่แต่ว่าฉันแต่ว่าลูกจะไม่กินแกงปลาแกงจืดหรอกเพราะว่าไม่ชอบว่าหันลูกจะกินอะไรมีแกงปลาแกงจืดมันดีแล้วลูกกินแกงปลาแกงจืดไปก่อนนะว่างั้นแม่บอก อืม ทีนี้ลูกก็ว่ายังไงรู้ไหมลูกก็ว่าไม่กินยังไงก็ไม่กินแล้วลูกอยากจะกินอะไรแล้วท่าน อืม พออยากจะกินลาบงัวว่าท่านลูกว่าค่อยอยากจะกินลาบงัวนะ อยากจะกินเนื้องัวนะลาบวัวนะท่านทั้งหลายก็คงรู้เนาะคนภาคกลางเนาะ อืมอยากจะกินลาบงัวว่างั้นแม่ก็เลยบอกว่าวันนี้ไม่มีเอาวันใหม่นะว่างั้น บ่มีบ่ได้ต้องมีมื้อนี้ว่าท่านบ่กินบ่ได้มื้อนี้ต้องมีว่าท่าน อืมต้องมีต้องกินมื้อนี้ให้ได้ว่าท่าน อืม แม่ก็เลยบอกว่ามันยังไม่มีอย่าพึ่งเลยเดี๋ยววันใหม่ค่อยกินว่าหั่น ข้าเจ้าบ่เฮ็ดลาบงัวให้ข่อย ไม่ทำลาบวัวให้กินวันนี้จะฆ่าเจ้าว่างั้นจะฆ่าแม่ อืม จะฆ่าแม่ว่างั้น แม่ก็เลยบอกว่าลูกอย่าพูดอย่างนั้นมันไม่เป็นสิริไม่เป็นมงคลนะแม่ไม่เคยได้ยินลูกพูดแบบนี้เลยว่างั้น อืม แม่บอกว่าแม่ไม่เคยได้ยินลูกพูดแบบนี้ทำไมลูกถึงพูดแบบนี้ไม่นึกไม่ฝันเลยลูกจะพูดแบบนี้ทำไม จะฆ่าพ่อฆ่าแม่มันบาปนะลูกนะว่างั้น ลูกก็ไม่เชื่อฟังลูกก็ว่าถ้าไม่ทำให้ก็จะฆ่าว่างั้น มันไม่มีจริงวันนี้ลูกว่างั้นแม่ว่า พอดีลูกก็จับ ได้ด้นฟืนนะ ท่อนท่อนไม้ด้นฟืน ตีเขาตีเข้า ท้ายทอยของแม่เนี่ย ตีอย่างแรงเลยแม่ก็ชักดิ้นชักงอเข้าโรงพยาบาล คนก็เต็มบ้านเลยอันนี้พูดร่วมรัฐตอนนะ อืมคนคนก็มามุงเต็มบ้านเลยมันเป็นอะไรวะฮันบ้านหลังนี้วะโอ้ลูกมันลูกมันฆ่าแม่มันว่างั้นตายไม่ตายก็ไม่รู้นะจำไม่ได้หลายปีแล้วข่าวออกมาดังมากเลย อืม ลูกฆ่าแม่ว่างั้น ทำไมถึงฆ่าแม่วะมันเมายาบ้าว่างั้น อืม มันเมายาบ้าว่างั้น เห็นไหมลูกฆ่าแม่อันนี้เป็นกรรมมหันต์นะเนี่ย ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อน ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเนี่ยโอ้แผ่นดินสูบนะท่านทั้งหลาย ลงในเมืองนรกเลยตั้งแต่เป็นผู้เป็นคนนี่ก็อยู่ในเมืองนรกแล้ว ใจก็ไม่ดีนะ นรกอยู่สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใจก็ไม่ดีแล้วจะทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกินไม่มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์เพราะทำกรรมกับแม่ ลูกคนใดกระทำกรรมกับแม่สุดเลวแท้ลูกเสเพเนรคุณ นี่เขาทำกับแม่โอ้ยไม่ใช่ธรรมดา แม่ก็ดีดี เด็กคนนี้ก็เรียนเก่งเก่งสอบได้ที่หนึ่งตลอดแต่ไม่มีคุณธรรมเห็นไหมความเก่งไม่ได้ช่วยอะไรนะบางทีท่านทั้งหลายถ้าไม่มีคุณธรรมเนี่ย สู้คนธรรมดาก็ไม่ได้นะ พ่อแม่เราสมัยแต่ก่อนไม่ได้เรียนสูงดอกจบแค่ป สี่ แต่ว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีศีลมีธรรมมีคุณธรรม พ่อแม่คนเดียวนี่มีลูกสิบคนยี่สิบคนพ่อแม่สามารถเลี้ยงได้ สามารถเลี้ยงได้ใหญ่กล้าหน้าบานมีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ด้วยอำนาจของศีลของธรรม ทุกวันนี้เดี๋ยว เลี้ยงได้ไหม เด็กวัยรุ่นมีครอบมีครัวแล้วทุกวันนี้อายุยังไม่มากเห็นไหมก็มีลูกมีหลานแล้วแต่ว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหมือนกับสมัยเก่าได้ไหมอันนี้พูดถึงสมัยเก่านะ แต่ว่ามันก็ตามยุคตามสมัยแล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างกรรมมุนาวัตตีโลโกนะท่านทั้งหลายสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลใดกระทำกรรมแก่แม่สุดเลวแท้ลูกเสเพเนรคุณ แต่ว่าถ้าได้ทำไปแล้วก็ไปกราบขอขมาลาโทษท่านซะถ้าผู้ใดคิดได้ สิ่งที่ลูกได้ทำไปด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจที่ทำไม่ดีไม่งามต่อพ่อต่อแม่ลูกหลานขอขมาลาโทษนะ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ถือว่า ลูกหลานไม่อยากจะทำหรอกแต่ว่ากิเลสของลูกมันพาทำในสิ่งที่ไม่ดี กิเลสมันมาสิงสู่ลูก ผีซาตานพยามารมาสิงสู่ลูกในขณะนั้นลูกไม่อยากจะทำเลยกับพ่อกับแม่ในทางที่ไม่ดีไม่งามลูกหลานขอขมาลาโทษนะ อืมโยมก็จะพ้นเลยอืมพ้นเลยพ้นจากทุกข์จากโทษจากเวรจากภัยขอขมาลาโทษเนี่ยอาตมาจึงพากล่าวคำขอขมากรรมบ่อยๆเห็นไหม เพื่อให้จิตใจเราเบาอาจจะไม่มีในตำราก็ได้แต่อาตมาอยากจะทำไง อืมอยากจะพาขอขมากรรมแล้วสบายใจท่านทั้งหลายมีความสุขใจ นี่แหละ อืมพูดมาแล้วนี่สงสารแม่เนาะที่อาตมาพูดให้ฟังนี่เนาะ แม่ก็ชักดิ้นชักงอเข้าโรงพยาบาลคนเต็มบ้านเลย อืม นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละอืม <coughs> ทุกวันนี้คนเฒ่าคนแก่น่าสงสารนะ แต่ก่อนสมัยโบราณสมัยแต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่เราลูกจะกลัวพ่อแม่นะ จะไปเที่ยวงานเที่ยวอะไรต้องไปกับพ่อกับแม่นะพ่อแม่ มองหน้าลูกโอ้ยกลัวมากเลยสมัยแต่ก่อนอันนี้ท่านพูดให้ฟัง แต่ทุกวันนี้พ่อแม่กลัวลูกนะ เข้าใจไหมท่านทั้งหลายอย่าบอกหลายเด้ขอไปกรุงเทพก็ได้เด้อะไรประมาณนี้แหละ อืมอย่าบอกหลายเด้ขอนี้ก็ได้เด้ อะไรประมาณนี้นะ อืมพ่อแม่ไม่กล้าที่จะพูดอะไรมากทุกวันนี้น่าสงสารมากเลย อืม อาตมาจึงพูดอยู่บ่อยๆว่าลูกคนใดกระทำกรรมแก่แม่สุดเลวแท้ลูกเสเพเนรคุณ อันนี้เป็นธรรมะคือธรรมชาติอันนี้เป็นความถูกต้องนะเรียกว่าเป็นธรรมที่พูดไปนี้ก็ต้องขออภัยท่านทั้งหลายอาจจะไม่ถูกจิตถูกใจท่านทั้งหลายก็ได้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ให้เรามาคิดนะ อืมเอาไปคิดเอาไปพิจารณาย้อนมาคิดดูว่ามันเหมือนกับสิ่งที่อาตมาได้พูดไหม อืมผู้เฒ่าผู้แก่บางคนหนึ่ง ถึงขนาดลำพึงลำพันถึงขนาด พูดออกมา น่าสงสารมาก คนเฒ่าคนแก่ น่าสงสาร มีคำวอนจากพ่อแม่ท่านเรียบเรียงไว้เป็นกาบเป็นกลอนมันน่าคิดเหมือนกันท่านทั้งหลาย <coughs> น่าคิดขออภัยเคี้ยวหมาก น่าคิดมากเลยท่านว่ายังไงรู้ไหม ลูกบอโซดาด้วย <coughs> ลูกบอโซดาด้วยสองเขือเลยนางเจ้า หันหน้าเข่าฝาแอมเสร็จน้ำตาภาวนาให้พญากรรมมาดึงจองไปถอนเฒ่าแก่แล้วเขาบ่เลี้ยงก็อยากตาย เขาบ่โซดาด้วยดอมคุณพ่อแม่หัวงอกแล้วเขายังใส่ให้เหตุงาน คือจังเหตุรับจ้างพ่อให้อยู่ซ้ำตายหวังสิอาศัยแห้งเพิงผ้าย่ำเฒ่า ย่ามเมื่อสังขารสวยแห้งงานกะลดลาพันยังถูกซ้ำเฒ่าอยากตายถิ่มก่อนง่ายเด้นอ เสียแห้งเลี้ยงปูป่าสุนตอนลูกเอ้ย พันยังถูกซ้ำเฒ่าอยากตายถิ่มก่อนง่ายเด้นอลูกเอ้ยเลี้ยงใหญ่แล้วหวังสิกินแห้งน้ำลูก ผัดมาดูถูกเถ่าน้ำตาหย่อยยาวไหลหัวอกพ่อแม่นั่นพ่อป่านไฟสุมไห ยามเมื่อลูกดูมินหายสองเถ่าอยากแต่ตายเสียแห้งเลี้ยงปูป่าสิ้นตอนลูกเอ้ย ความใดดีพ่อแม่เว้าอินอ้อยอ้อยเจ้าเขาบ่นอนบัดเจ้ามาจาตานสั่งมาขมเกียรดาพ่อแม่เด้ บัดเทียเว้าเกี่ยวสู่หวานอ้อยกับบ่ปานมันหักเหลียแห้งเถ่าถนอมนุ่มป้อนม้ามตั้งแต่ยามนุ่มหน่อยเพี้ยนเลี้ยงให้ใหญ่สูงทั้งพ่อแม่มาดมุ่งหวังเพิงย่ามชลาแพงปานกับหน่วยตาตั้งแต่ยามดอกย่างหน่อยจังได้ก่อยใจเลี้ยงถนอมนมดอกป้อนม้าม พ่อแต่เลี้ยงใหญ่แล้วคุณเฒ่ากับเราลืมอันนี้เป็นคำวอน ของพ่อของแม่ท่านได้เรียบเรียงเป็นกาบเป็นกรไว้เพื่อสะท้อนเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ อืมบางท่านบางคนผู้เฒ่าผู้แก่หันหน้าเข้าแก่ฝาดิ หันหน้าเข้าแก่ฝาน้อยอกน้อยใจหันหน้า ใส่แก่ฝาหันหน้าเข้าแก่ฝาว่าโอ้ยลำพึงลำพันโอ้ยพยากรรมพยาเวรเอ้ยมาเอาผู้ขาซะเด้อว่า เฒ่ามาแล้วลูกมันบ่ฮักว่าซั่น ลูกมันสร้างคือหมาตัวสลึงว่าท่านเพิ่นว่า ลูกมันสร้างคือหมาตัวสลึงเข้าใจไหมท่านเปรียบเทียบ อ่าท่านเหมือนกับหมาตัวละสลึงน่ะนะตัวไม่ถึงบาทเลยนะเปรียบเทียบว่า มันน้อยน่ะนะเข้าใจไหมมันไม่มีราคาน่ะนะเข้าใจไหมท่านทั้งหลาย อันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายฟัง อืม อันนี้พูดให้ลูกๆฟังแหละไป เนาะอยากจะพูดให้ลูกๆได้ฟังนะนะอืม อืม ไม่ใช่ธรรมดาบุญคุณของพ่อของแม่ อืม อาตมาจึงเชิดชูไว้ในจิตในใจตลอดเอาไว้สูงสุดเลยอืมแต่ว่าลูกดีกว่าพ่อกับแม่ก็มีนะ อืม พ่อแม่ไม่ดีเท่าไหร่พ่อแม่กินเหล้าเมายาแต่ว่าลูกออกมานี่ไม่กินเหล้าเมายาก็มีนะ ลูกออกมาลูกเข้าวัดเข้าวาลูกรู้จักศีลรู้จักธรรมนี่ก็มีนะท่านทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าอวิอภิชาตบุตร ลูกดีกว่าพ่อกับแม่ก็มี อืม อภิชาตบุตรอืม เรียกว่าลูกดีกว่าพ่อกว่าแม่พาพ่อแม่ให้ทานอย่างนี้นะพ่อแม่ตนีถี่เหนียวก็สอนให้พ่อแม่เป็นผู้ให้อย่างนี้นะ พ่อแม่ไม่มีศีลมีธรรมก็สอนให้พ่อแม่ใจดีใจงาม รักษากายวาจาให้มีศีลมีธรรมแบบนี้นะ พ่อแม่ไม่รู้จักภาวนาไม่รู้จักสมาธิอะไรก็พาพ่อพาแม่ฟังเทศน์ฟังธรรมได้รู้จักศีลได้รู้จักสมาธิได้รู้จักปัญญาอะไรประมาณนี้นะ แนะนำพ่อแม่ในทางที่ดีชักชวนพ่อแม่ในทางที่ดีสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะลูกดีกว่าพ่อกว่าแม่ก็มีนะท่านทั้งหลาย อย่าว่าไม่มีนะมันมีอยู่ท่านทั้งหลายนี่แหละสังคมทุกวันนี้ก็เป็นแบบที่อาตมาพูดนี่แหละ แต่ว่าอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจ บางท่านบางคนก็ต้องขออภัยเพราะว่ามันคือความจริง ธรรมะก็คือความจริงสิ่งที่จะต้องรู้ธรรมะก็คือความถูกต้องสิ่งที่ต้องกระทำนั่นเองท่านทั้งหลาย วันนี้ก็ใช้เวลาไปมากพอสมควรอยู่เนาะแต่ว่าถ้าจะพูดน้อยหนึ่งนิดหนึ่งก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่เข้าใจเท่าเท่าไหร่ก็ได้ตั้งแต่พูดเนี่ยอาตมาก็พูดติดๆขัดๆนั่นเองพูดร่วมรัดตัดตอนอยากจะให้สั้นที่สุดแล้วเข้าใจง่ายที่สุดเนี่ยนะ ตามภูมิอรรถภูมิธรรมของอาตมาอาตมาก็ไม่ได้เก่งในการพูดการอะไรแต่ว่าอยากจะพูด อืมเพื่อจะเป็น กำลังใจ และเพื่อจะให้ ลูกหลานของเราเนี่ย หนุ่มสาวเยาวชนเนี่ยได้คิด ได้สะกิดใจของเขาเหล่านั้นนะ เผื่อจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนึกอะไรดีๆได้เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้แหละท่านทั้งหลายแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยอาตมาสังเกตไก่อยู่วัดเนี่ยเยอะนะ แม่ไก่เวลาออกไข่แล้วก็เวลามีลูกเนี่ย เขาจะเลี้ยงลูกดีดีอาตมาโยนข้าวให้เนี่ยบานข้าวให้เนี่ย นึกว่าแม่ไก่จะกินก่อนไม่ใช่นะญาติโยมขนาดสัตว์เดรัจฉาน แม่ไก่จะจิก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 ข้าวให้แตกแล้วก็ให้ลูกกินก่อนนะพอลูกอิ่มแม่ค่อยจะกินนะ แล้วเราเดินไปใกล้เนี่ย เขาจะกลัวไปทำร้ายเขานะบางทีมีคนเดินไปใกล้เนี่ยเขาจะเอาปีกเขาเนี่ย เอาปีกปีกไก่เนี่ย เหมือนกับกอดลูกไว้เลยท่านทั้งหลายนี่นะขนาดสัตว์เดรัจฉานนะ อันนี้พระคุณแม่ไม่ใช่ธรรมดาพระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดมหาศาลเนี่ย ที่ท่านพูดนะอันนี้เป็นความจริงมากเลย อย่ามาถามนะว่าพระคุณแม่เยอะมากไหมอย่ามาถามนะท่านทั้งหลายมันต้องรู้ทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนเป็นเราเป็นมนุษย์ จิตใจเราสูงเราต้องรู้จักด้วย อืม อะไรเห็นสมควรแก่เวลาสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ขออ้างอิงพระรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีใดที่ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในวันนี้ขออ้างอิงเอาคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์อ้างอิงเอาเทพเทวาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิผู้รักษาพุทธศาสนาเห็นดีเห็นงาม ในทางพุทธศาสนาผู้มีบุญมีคุณทั้งหลายนักบวชทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลายโปรดจงได้อภิบาลประทานพรขอญาติโยมท่านหลายทุกท่านทุกคน มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วอืม หนุนส่งดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย มีครอบครัวก็ให้เป็นวิมานของเทวดาพ่อแม่เป็นเทวดาลูกออกมาเป็นเทพพระบุตรเทพพระธิดาบอกง่ายฟังความไม่แข็งกระด้าง และท่านทั้งหลายคิดนึกปรารถนาสิ่งใดสิ่งเหล่านั้นเป็นไปชอบประกอบไปด้วยคุณงามความดีแล้วขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จในข้อที่คิดในกิจที่ทำในคำที่กล่าวออกไปแล้วนี้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน